อ้าปากค้าง Mazda จะเลิกผลิตรถเครื่องแล้วไทยล่ะ งานนี้บอกเลยรถ อี วี Mazda คงไม่ต้องเจอกับปั๊มติ๊กหรือน้ำดันอีกต่อไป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  อย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดข่าวสารเรื่องรถอัปเดตก่อนใครจากพวกเราชาวที่สุด Mazda เองถือได้ว่าเป็นบริษัทรถญี่ปุ่นที่ได้ดำเนินการช้ากว่าผู้ผลิตค่ายอื่นๆในการผลิตรถยนต์พลังงานไฟฟ้า โดยในตอนนี้ยังไม่มีรุ่นไฮบริดหรือ Plug-in Hybrid ให้คนไทยได้จับจองกัน ที่ต่างประเทศก็เพิ่งเปิดตัวรถ อี วี รุ่นแรกเท่านั้น คือรุ่น mx สามสิบ เมื่อปีที่ผ่านมานี้เอง ในรายงานข่าวกล่าวไว้ว่า ภายในปี สองพันสามสิบ นี้ รถทุกรุ่นของ Mazda จะใช้ระบบไฟฟ้าหรือพลังงานทางเลือกในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง Mazda ก็คาดว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรถรุ่นต่างๆที่ตนผลิตจะเป็นระบบไฟฟ้าหรือ อี วี ทั้งหมดเช่นเดียวกัน ทาง Mazda ยังกล่าวเพิ่มเติมอีกว่า จะมีการเปิดตัวแพลตฟอร์มต่างๆ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายนี้ ซึ่งรวมถึงแพลตฟอร์ม Skyactiv Multi Solution Scalable Architecture เพื่อรองรับรถพลังงานไฟฟ้า โดยทาง Mazda จะเปิดตัวรถไฮบริด ห้า รุ่น Plug-in Hybrid ห้า รุ่น และรถ อี วี สาม รุ่น ระหว่างปีหน้า สองพันยี่สิบสอง ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า โดยทาง Mazda จะทำงานร่วมกับ Toyota เพื่อแชร์ใช้เทคโนโลยีระบบไฮบริดด้วยกัน นอกจากนี้ทางค่ายเองก็กำลังพัฒนาแพลตฟอร์ม อี วี โดยเฉพาะสำหรับรถไฟฟ้าขนาดและประเภทตัวถังต่างๆ ซึ่งจะเปิดตัวระหว่างปี สองพันยี่สิบห้า ไปจนถึงปี สองพันสามสิบ โดยวางแผนจะใช้แพลตฟอร์มนี้เปิดตัวรถ อี วี ไซส์ใหญ่ก่อนเป็นอันดับแรก ทาง Toyota เองก็ถือหุ้นของทาง Mazda อยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ทาง Mazda ก็ยังไม่ได้ยืนยันรายละเอียดว่าจะหยิบยืมแพลตฟอร์มรถไฟฟ้า อี ที เอ็น จี เอ ของทาง Toyota มาใช้เลยหรือไม่ ก็คงต้องรอดูกันอีกทีว่ารถไฟฟ้าของค่าย Mazda นี้หน้าตาจะเป็นอย่างไร นอกจากนี้ทาง Mazda เองก็ยังมีแผนที่จะลดการปล่อยมลพิษเพื่อให้เป็นกลางทางคาร์บอน หรือที่เรียกกันว่า Carbon Neutral ภายในปี สองพันห้าสิบ อีกด้วย ถึงแม้ว่า Mazda มุ่งมั่นที่จะผลิตรถไฟฟ้าให้มากขึ้น แต่บริษัทได้กล่าวเพิ่มเติมอีกว่าจะยังคงพัฒนาเครื่องยนต์สันดาปต่อไป โดยจะมีเครื่องยนต์ หก สูบแถวเรียงใหม่ ตามที่เคยได้สัญญา
เราจะทำตามสัญญา
กับบรรดาสาวก Mazda เอาไว้ เท่านั้นยังไม่พอ Mazda เองยังเป็นเพียงบริษัทรถยนต์เพียงบริษัทเดียวที่เป็นพันธมิตรกับ e-Fuels ซึ่งสำรวจหาเชื้อเพลิงชีวภาพต่างๆที่มีความยั่งยืนและสามารถนำมาใช้ทดแทนน้ำมันเบนซินหรือดีเซลสำหรับเครื่องยนต์สันดาปเพื่อให้เครื่องสันดาปนี้ยังคงมีชีวิตอยู่ในโลกอนาคตต่อไป เชื่อว่าหลายๆคนคงจะดีใจและคาดหวังกับเชื้อเพลิงชีวภาพหรือ Synthetic Fuels นี้ไม่น้อยเลยทีเดียว นอกเหนือจากการใช้ไฟฟ้าแล้ว Mazda เองก็ยังวางแผนที่จะเปิดตัว Mazda Co-Pilot Concept หรือระบบขับขี่อัตโนมัติแบบ Autonomous Vehicles โดยทาง Mazda จะเน้นมนุษย์เป็นศูนย์กลางของระบบ โดยระบบที่ว่านี้สามารถตรวจสอบสภาพของคนขับได้อย่างต่อเนื่อง และหากตรวจพบความผิดปกติ ก็สามารถสลับไปใช้ระบบขับขี่อัตโนมัติ เพื่อนำรถไปจอดอย่างปลอดภัย แล้วจึงโทรหาจุดบริการฉุกเฉินได้ ในบ้านเราอาจจะเห็นหรือได้ยินชื่อรถ Mazda อยู่บ่อยๆ แต่จริงๆแล้ว Mazda ไม่ได้เป็นเจ้าใหญ่ในตลาดโลกเลย ศักยภาพในการผลิตก็น้อยกว่าค่ายอื่นๆอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งในปี สองพันสิบเก้า ทาง Mazda เองก็ผลิตรถส่งออกไปจำหน่ายกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ประเทศทั่วโลก ได้เพียง หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน คัน โดยยอดขายทั้งหมดนั้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ มาจากยอดขายในบ้านเกิดประเทศญี่ปุ่น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาจากจีน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ มาจากแถบอเมริกาเหนือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มาจากยุโรป และอีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ มาจากประเทศอื่นๆ โดยมียอดขายเกินครึ่งมาจากรถ เอส ยู วี Crossover ซึ่งหากมาคิดกันจริงจังแล้ว ถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่เยอะเลย เมื่อเทียบกับบริษัทรถยักษ์ใหญ่ค่ายอื่นๆนะครับ หากเรามาดูยอดขายในไทยแล้ว Mazda Sales Thailand เผยภาพรวมของยอดขายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ว่าขายไปได้เฉียด สี่หมื่น คัน ครองส่วนแบ่งทางการตลาด ห้าเปอร์เซ็นต์ Mazda สอง ยังคงครองความนิยมขายดีที่สุดในกลุ่ม และวางแผนเปิดตัวรถรุ่นใหม่ทุก segment เพื่อกระตุ้นตลาด พร้อมตั้งเป้ายอดขายรถยนต์ Mazda ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ให้ได้ถึง ห้าหมื่น คัน หรือเพิ่มขึ้นสูงกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ และครองส่วนแบ่งทางการตลาด หกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน โดยประธานบริหาร Mazda Sales Thailand คุณชาญชัย ตระการอุดมสุข กล่าวว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นับเป็นปีที่มีความยากลำบากจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นปีที่มีทั้งปัจจัยภายนอกและภายในที่เข้ามากระทบกับการประกอบธุรกิจตั้งแต่ต้นปี ทำให้อุตสาหกรรมหลักที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศไทยต้องหยุดชะงัก โดยเฉพาะอุตสาหกรรมยานยนต์ จึงทำให้ต้องมีการปรับตัวเร็วกว่ากำหนด โดยเฉพาะของเรื่องระบบแพลตฟอร์มออนไลน์ เพื่อให้ตอบโจทย์ทันความต้องการของลูกค้าในช่วงนี้มากขึ้น รวมทั้งมาตรการช่วยเหลือต่างๆของทางภาครัฐ และความร่วมแรงร่วมใจกันของคนในประเทศ ทำให้ธุรกิจต่างๆ ค่อยๆ ปรับตัวดีขึ้น และเดินหน้าต่อไปได้ในช่วงปลายปี จึงทำให้ตัวเลขดีเกินกว่าที่คาดการเอาไว้ และเมื่อเดือนที่แล้วนี้เอง คุณชาญชัยก็ประกาศว่าได้รับการอนุมัติการส่งเสริมการลงทุนรถยนต์ พลังงานไฟฟ้า เอ็กซ์ อี วี จากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ บี โอ ไอ รวมถึงรถยนต์ไฟฟ้าทั้ง สาม ประเภท ทั้ง เอช อี วี พี เอช อี วี Plug-in Hybrid และ บี อี วี รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แผน Product ในปีนี้อยู่ภายใต้กลยุทธ์ Product and Technology Value Enhancement เพื่อสร้างความแตกต่างในตลาด โดยต้องมีคุณภาพและมีมาตรฐานเดียวกันทั่วโลก ซึ่งอาจหมายความว่าเราอาจได้เห็นรถรุ่น mx30 มาประกอบขายในไทยก็เป็นไปได้ ที่แน่นอนกว่า คือเราน่าจะได้เห็นรถ Mazda ในแบบไฮบริดประกอบขายในประเทศไทยในราคาที่จับต้องได้อย่างแน่นอน การประกาศข่าวครั้งนี้ ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่และสำคัญมากกับทาง Mazda เลยก็ว่าได้ เพราะ Mazda เป็นผู้ผลิตรถรายย่อยของญี่ปุ่น ที่มีชื่อเสียงในด้านการผลิตรถยนต์ที่ขับสนุกสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่มาโดยตลอด การเป็นคนตัวเล็กไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่บริษัทรถยนต์ต้องแบกรับค่าใช้จ่ายในการพัฒนากลยุทธ์รถยนต์ไฟฟ้า และก้าวตามให้ทันเทคโนโลยีอื่นๆ เช่นระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติเป็นต้น สถานการณ์เป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับผู้ผลิตรถยนต์รายย่อยอย่าง Mazda และ Mazda เองก็กำลังสร้างพันธมิตรและเปลี่ยนภาพลักษณ์ของแบรนด์เพื่อความอยู่รอด ทางที่สุดเองก็จะคอยติดตามนะครับว่า Mazda บริษัทผลิตรถยนต์ที่มีอายุเก่าแก่ที่เพิ่งฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปีไปเมื่อปีที่แล้ว จะสามารถทำตามแผนที่ประกาศออกมาได้มากน้อยเพียงใด และทาง Mazda ประเทศไทยเองจะมีประกอบรถยนต์ไฮบริดหรือรถไฟฟ้าออกมาในราคาจับต้องได้มากน้อยแค่ไหน ทางที่สุดจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันต่อๆไปครับ ฝากกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเรา สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ